มาพี่น้องกินหมกไข่ปลา เรียบร้อยเลยเด้อ หมกปลาผู้พี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่ได้เอาบ่วงมานะเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อ เคลียร์เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เคลียร์เบิ่งไข่มัน เห็นไข่มัน สุกเบิดแล้ว มาเด้อบัดนี้เด้อ โพด หลายพี่น้อง มาเด้อกินนำกัน นี่ก็ซุปหน่อไม้ มาไหม อันน่ะ เมฆเอ้ย มากินข้าวนำแม่มาลูก กินข้าวเด้อ กินข้าว ไผก็บ่มากินข้าวนำ โอ้ย มา มา มานาเอ้ย มากินหมกปลานี่ลูก เมฆก็คือกัน เมฆ เมฆ มาแม่ลูก มาเด้อ กินข้าว ซุปหน่อไม้ สบายดีทุกคน หอมใบอีตู่นี่ แซ่บดีลุงเอ้ย สวยจังเลย สวยจังเลย มาพี่ลูก มาพี่มา มา มาพี่นั่ง
มานะ มานะ
อ่ะ ลูกจะมานั่งตั่ง เดี๋ยวให้น้องบ่นั่งตั่งบ่
ให้น้องนั่งตั่งเลย
อ่ะ มานั่ง มานั่ง นั่ง นั่ง เขาบ่กินนำเฮาดอก
เพิ่นไปเยี่ยงแหวนเลย
นั่งตั่งเลย ย่านเจ้าบ่ถึง
บ่ถึงได้จังได๋แม่
เอาซะ สูงโพดบ่ หรือเอาตั่งตัวต่ำมาเด้ ตั่งต่ำกว่านี้เด้ ตั่งไม้เด้ เอาซะ กินให้เขา กินแม่แซ่บๆ ลูก สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีจ้าป้าลุง
แซ่บแฮง ไข่ปลาเอาบ่วงตักเอาก็ได้ลูก ไข่ปลาล้วนๆ เลย แซ่บเป็นบ่ กิน แซ่บต้องกินหลายๆ ลูก มันอ่อน เอาตั่งมานั่งจังบ่ได้คุกเข่านะนี่
นั่งนี่ ใช้ตั่งแล้วมันบ่ถนัด
หอมเนาะลูกเนาะ ป้ามนเพิ่นไปกินนำหลัง
ป้ามนเรานอน
ອັນນີ້ທ້ອງມັນ ກິນໂລດລູກ ທ້ອງປາ ມັນຈະໄຂ່ ແຊບຢູ່ ກິນເບິ່ງ ບໍ່ເຊື່ອແມ່ຮະ ກິນໃຫ້ແມ່ເບິ່ງແດ່ ແມ່ຢາກໃຫ້ເຈົ້າຮູ້ລົດຊາດ ຮູ້ຈັກແລ້ວ ອ້ຳເບິດເລີຍ ອ້ຳເບິດ ຍຳ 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 ກິນເລີຍ.
ກ້າງປາເບິດເລີຍ.
ມີຊະບໍ? ແມ່ຫຍ້ຳກິນຄືບໍ່ມີຊະລູກ?
ບໍ່ກ້າງ.
ໃບ ອອກກໍໄດ້ຕິ. ຮະ ຄືບໍ່ກິນເບິ່ງແລ້ວ ຄືວ່າບໍ່ມີກ້າງ? ຫື? ຕ້ອງບໍ່ແຊບວ່າຊັ້ນ.
ແຊບແຕ່ໄຂ່.
ແຊບແຕ່ໄຂ່ ກິນໄຂ່ຊະ. ໂອ້ ລຸງ ເຜັດ. ກິນພື້ນທ້ອງ. ເຂົ້າ ໄຂ່ທາງຝັ່ງເລີຍ. ແມ່ເຮັດປົນເອົາ. ໄຂ່ ໄຂ່ນະ ກິນໂລດ ຜັກຫອມນະກະ.
ຮ້ອນ.
แม่มาแม่ป้อนไง
อันน้
หืม มาพี่มานะ
อยากกินน้ำบ่
มาพี่มากินน้ำมา มามาเช้า มาเช้าให้มา แต่งตัวงามให้ป้าลุงเบิ่งหน่อยกว่า
โอ้
ไอ้ยังลูกเลย
มันฮ้อน
มันเหยียดไข่ล้วนๆเลยพอ มันกินเองอันนี้ ป้อนลุงหัน
เพิ่นจะกินกระแลม เห็นเพิ่นว่าไอติมไอติม
แซ่บบ่ลูกไม่เห็น แซ่บนะไข่มัน แซ่บกิน อย่าไข่มันเอา ไปใส ฝนสิตกแล้วบัดนี้ อิ่ม กินหลายๆ โลดเจ้านะ ตอนน่ะไข่เลยบ่ตอนน่ะ กินเลย ผักมันก็กินในผักน่ะ แม่เอ้ย แม่ มากินไข่ปลานำเอื้อยเจ้านี่มาแม่
มันยาไปใส่เลย
แมงวันนี่ล่ะ กินหลายๆ นางลุงเจ้านะ ป้าลุงก็อยากเห็นเจ้ากินข้าวหลายๆ คือกัน อ่ะ ถามแม่บ่เชื่อ ป้าลุงก็เม่นมาแล้วแหละ กินหลายๆ เด้อน้องลุง เพิ่นก็บอกจั่งซั่นแหละ น้องลุงจะได้อ้วนๆ กินให้อิ่มแล้วแม่จะเอาเข้าตู้เย็นไว้แมงวัน แซ่บเองอะ ซุปหน่อนี่ก็แซ่บอะ หน่อไม้ กินลูก กินหลายๆ เขา มันก็กินหมด เบิดมะเขือไปหมากหนึ่ง เดี๋ยวบัดหิวก็จะกินอีก กวบไว้เนาะ กินโลดเจ้า กินหลายๆ โลด คลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ให้นางลุงกินแล้วหมักไข่ปลา ลาไปก่อนเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แม่ไปกดอยากกินโลด